โอเคนะคะพี่น้องคะ มามี้ Oscar ก็มีข่าวดีมาแจ้งเนาะนะ อันวันที่ 9 เฮาเนาะ พี่น้องเกษตรกรเฮาที่ขึ้นทะเบียนไว้นะคะ เฮาก็จะได้รับเงินชดเชยแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ นะ จากการช่วยเหลือของรัฐเนาะ ไร่ละ 1,000 ของเฮานะ ธ.ก.ส. เพิ่นสิจ่ายเงินเด้ค่ะ นะคะ จ่ายเงินงวดแรกเด้อ วันที่ 9 พฤศจิกา 2564 นะคะเนาะ เงินตามโครงการประกันรายได้ข้าวนะคะเนาะ ปีการผลิต 2564/65 เด้อ นะพี่น้องคะเนาะ เพิ่นก็จะชดเชยให้มีข้าวอยู่ห้าประเภท ห้าชนิดเนาะพี่น้องเนาะ นะคะ ตัวแรกข้าวเปลือกเจ้า ข้าวหอมมะลิเฮาเนาะค่ะ 15,000 บาทต่อตันนะ ครัวเรือนไม่เกิน 14 ตัน นะคะ ต่อมาข้าวหอมมะลิปทุมธานีเนาะค่ะเนาะ 11,000 บาทต่อตันนะคะ ครัวเรือนไม่เกิน 25 ตัน ถ้าข้าวหอมมะลินอกพื้นที่เนาะค่ะ 14,000 บาทนะคะ ต่อตันนะ ครัวเรือนไม่เกิน 16 ตัน ถ้าข้าวเปลือกเจ้าล่ะคะ ข้าวเปลือกเจ้าก็ 10,000 บาทต่อตันเนาะ ครัวเรือนไม่เกิน 30 ตัน โอ้ หลายอยู่ค่ะ หลายอยู่ค่ะ ตัวนี้เนาะ ครัวเรือนบ่เกิน 30 ตันพุ้นนะเนาะค่ะ เนาะ แต่ที่ส่วนข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียวนี่ ข้าวเหนียวเป็นแบบเนี้ยเนี่ยนะคะ ข้าวเหนียวก็จะเป็น ข้าวเหนียวก็ 12,000 นะ 12,000 บาทต่อตัน ครัวเรือนไม่เกิน 16 ตันนะคะ พี่น้องค่ะ โอ้ย เป็นข่าวดีแน่เนาะ พอมีแฮงใจสำหรับชาวนาเฮาเนาะค่ะ พี่น้อง พอมีแฮงใจแน่นะคะ ราคาข้าวบ่เป็นก็โอ้ยนะ สำหรับข่าวดีมื้อนี้นะคะ นะ ทุกคนวันที่ 9 เฮาก็มารอลุ้นกันเนาะค่ะเนาะ นะพี่น้องคะ เรามารอลุ้นกันสำหรับวันที่ 9 เนาะ ผู้ใดมีข้าวมีหยังก็อย่าฟ้าวขายก็ได้เนาะ ถ้าขายก็ขายพอแต่ใช้หนี้ซะก่อนเนาะค่ะ เอาขึ้นไว้ทั้งยุ้งทั้งฉางนะที่เหลือเนาะ เนาะพี่น้องเนาะ ราคาข้าวบ่เป็นก็อดเอาเนาะ มามีคนนึงละให้กำลังใจนะพี่น้องคะ ถ้าเกิดว่าแนวใดมามีสิมาอัปเดตให้ฟังนะคะ สำหรับราคาข้าว แล้วก็มีหยังที่เกี่ยวกับรายได้ของชาวนา มามีสิมาบอกนะคะ เนาะ ยังไงก็อย่าลืมฝากช่องน้อยๆของมามี Oscar นะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องทุกคนนะคะนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ หรือว่ากดติดตามให้มามีแหน่เด้อ <laughs> มามีสิได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะ ชาวนาเนี่ยสิได้มีกำลังใจนะคะ มามีสิได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปหน้าเด้อค่ะ แนวใดก็ฝากแหน่เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ นะคะ ขอบคุณมากค่ะ วันที่ 9 มารอลุ้นกันนะวันอังคาร บ๊ายบายค่ะพี่น้อง บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ